คุณเพลงครับถามว่า
ถ้าคนปวดเข่าต้องเดินแบบไหนคะ
คนปวดเข่า
เข่ากรอบหรือว่าปวดเข่า
<laughs> ปวดเข่ามีหลายอย่างน้ำหนักเยอะหรือว่าเข่าเสื่อม หรือว่า ชีวิตประจำวันที่ผ่านมาเนี่ยใช้เข่าเยอะแล้วก็มันก็เลยมีอาการเจ็บเข่านะครับ
เข่าเสื่อมกินคอลลาเจน
ก็ จริงๆอ่ะต้องกินกลูโคซามิน ที่จะบำรุงน้ำในข้อเข่านะครับ แล้วก็เล่นกล้ามเนื้อเหนือเข่าแล้วก็เดิน burn hiit ครับนะครับแนะนำ3อย่างครับ
ว้าว
1ก็คือเดิน burn hiit 2ก็คือว่า ไปหาซื้อกลูโคซามินนะครับซัลเฟตนะครับกลูโคซามินซัลเฟตถ้าเป็นผงเป็นซองชงกับน้ำดื่มแต่เช้าๆก็ดีนะครับ ก็จะได้ดีแล้วก็ เล่นกล้ามเนื้อเหนือเข่าให้แข็งแรงนะครับนั่นก็คือ3อย่าง ที่ฝากเป็นการบ้านไปนะครับรับรองว่า จะกลับมาเดินแล้วก็วิ่งได้จริงๆอ่ะคือ เจ็บเข่าหรือเข่าไม่ดีเนี่ยมันเป็นจุดอ่อนหรือจุดด้อยในร่างกายเพราะฉะนั้นเราก็ต้องซ่อมจุดนั้น
ลด
ซ่อมคืออะไรซ่อมคือทำให้จุดนั้นมันแข็งแรงขึ้น แล้วก็หาอะไรมาบำรุงมัน นะครับแล้วก็ออกกำลังกายถูกวิธีที่ไม่ไปทำให้เข่ามันใช้งานเยอะเกินไปก็คือนั่นคือเดิน burn hiit นะครับก็มี3อย่างครับ